จะเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าคุณดันเกิดเป็นลูกของโคตรอาชญากร นี่คือพล็อตหลักที่ The Marsh King's Daughter หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในเรื่องครับ กับภาพยนตร์ thriller จิตวิทยาที่กำลังจะเข้าส่งท้ายก่อนจะถึงเดือนสุดท้ายของปีครับ เรื่องราวถูกดัดแปลงมาจากนิยายขายดีระดับ bestseller มันก็ดูน่าสนใจนะครับสำหรับสาวกหนังระทึกขวัญครับช่วงหลังๆเนี่ยมันห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้ว วันนี้ลองมาฟังกันครับกับยิ่งรู้ยิ่งอิน The Marsh King's Daughter by mheemovie ครับ เรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงเฮเลนาครับหญิงสาวผู้ที่มีชีวิตแสนเรียบง่ายพร้อมสามีและก็ลูกสาววัยกำลังน่ารักทุกอย่างดำเนินไปอย่างเป็นปกติอย่างที่ครอบครัวอันสมบูรณ์ควรจะเป็นแต่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเฮเลนานั้นมีอดีตอันดำมืดซุกซ่อนเอาไว้ชีวิตในวัยเยาว์ของเธอนั้นไม่ได้เหมือนกับคนอื่นเมื่อต้องเติบโตมากับพ่อที่เป็นถึงอาชญากรชื่อก้อง The Marsh King ราชาแห่งหนองน้ำผู้ที่ใครแค่ได้ยินชื่อก็หวาดผวาแม่ของเฮเลนาเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของเขามันจับแม่ของเธอขังเอาไว้ในกลางป่าลึกหน่วงเธอไว้กับตัวเองนานหลายปีขืนใจจนกระทั่งมีเฮเลนาออกมาถึงจะไม่เต็มใจแต่นี่ก็คือครอบครัวชีวิตในวัยเด็กของเฮเลนาในป่านั้นห่างไกลจากคำว่าสะดวกสบายแต่อย่างน้อยที่สุดไอ้จอมโหดก็ถ่ายทอดทุกทักษะที่จำเป็นต่อการเอาชีวิตรอดให้กับเธอแต่ว่าความเลือดเย็นในตัวก็ไม่เคยจางหาย The Marsh King ไม่เคยหยุดการฆ่าและลงมือโดยไม่สนว่าจะอยู่ต่อหน้าลูกหรือเมียหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเขาก็พลาดลงเอยด้วยการเข้าไปอยู่ในคุกปิดชีวิตอันขมขื่นในวัยเด็กของเฮเลนาและเธอก็ได้กลับไปสู่สังคมปกติอีกครั้งจนกระทั่งวันนี้วันที่หญิงสาวมีทุกอย่างพร้อมแล้วข่าวร้ายก็มาเยือนถึงบ้าน พ่อผู้อำมหิตของเธอนั้นหลบหนีจากคุกได้สำเร็จ ไม่มีโซ่ตรวนคอยกักขังเขาไว้อีกแล้วฝันร้ายในอดีตกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งแต่คราวนี้เฮเลนาจะเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเองเมื่อเป้าหมายของมาร์ชคิงไม่ได้มีแค่เธอแต่ยังรวมไปถึงสามีและลูกสาวด้วยเธอจะต้องยืนหยัดปกป้องครอบครัวของตนจากชายที่ครั้งหนึ่งเคยเรียกว่าพ่อและทุกทักษะที่เขาเคยสอนให้การล่าแค้นสุดเดือดระหว่างพ่อลูกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการ reunion ของนักแสดงจากซีรีส์ Star Wars เลยนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยพบกันหรอกเพียงแค่เล่นซีรีส์ Star Wars เฉยๆโดย Daisy Ridley หรือว่า Rey Sky Rey the No One นะครับกลับมารับบทนำอีกครั้งใครคิดถึงเธอเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องนี้ครับเพราะใน The Marsh King's Daughter เนี่ยจะได้เห็นเธอเต็มๆครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาถ่ายทำ37 วันแต่น้องเดซี่เนี่ยใช้เวลาถ่ายทำในส่วนของเธอไปถึง33 วันครับหรือว่า 90% ของทั้งเรื่องถ้าไม่เยอะเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับแล้วก็เบนเบลเดสันครับจำเขาได้ไหมผู้อำนวยการออสันในภาคแยก spin-off อย่าง Rogue One ครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าเขาจากฝั่งมาเวลมากกว่าครับ กับบททารอสนายพลของเผ่าสเกลครับในซีรีส์ Secret Invasion ครับ จริงๆแล้วเบนเนี่ยเป็นนักแสดงที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในฮอลลีวูดเลยนะครับ อยู่ในวงการมาเกือบ 40 ปีแล้ว ประสบการณ์และก็งานแสดงเยอะมาก น่าจะเฉียด100เรื่องแล้วครับ บู๊ก็เยอะ โหดก็มี แต่ไม่ถึงขั้นเป็นตัวชูโรงขนาดนั้น การได้เห็นเขาเป็นแกนหลักในหนังระทึกขวัญแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ อีกคนที่โตจนเกือบจำไม่ได้เลยก็คือบุ๊กลินพรินซ์ครับ นักแสดงเด็กสุดแก่นที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในหนังอินดี้ยอดเยี่ยมอย่าง The Florida Project ครับ มาครั้งนี้เนี่ยบุ๊กลินกลับมารับบทบาทเฮเลนาที่เติบโตกลางป่าครับ แล้วก็ฝึกฝนศาสตร์การเอาตัวรอด แน่นอนว่าจะต้องมีซีนหนักๆที่ต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเฮเลนากับพ่อครับ ซึ่งทีมงานเนี่ยก็เอ่ยปากชมการแสดงของน้องอย่างน่าทึ่งบุ๊กลินพรินซ์เนี่ยเก่งเกินอายุครับ เธอเพิ่ง 11 ขวบ แต่ว่าเธอมีเทคนิคการแสดงที่เฉียบไม่แพ้ผู้ใหญ่ นักแสดงทุกคนประทับใจการทำงานของเธอครับ ดูจาก trailer แล้วเนี่ยตัวละคร The Marsh King มีความเป็นนักล่า ผมก็หวังว่าจะได้เห็นลีลาการต่อสู้และก็ไล่ล่าจากเบนอยู่นะครับ setting ของเรื่องนี้จะอยู่ในป่าเป็นหลักครับ เรื่องนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำในสตูดิโอ มันจะถูกถ่ายจากป่าจริงๆ ซึ่งต้องเป็นป่าลึกสมบูรณ์ด้วย ทีมงานและนักแสดงเนี่ยต้องยกกองกันไปที่โตรอนโตครับ เขตออนทรีโอไปจนถึงแคนาดา บางจุดต้องขับรถฝ่าดงไปเป็นชั่วโมงครับ กว่าจะถึง location ถ่ายทำเรื่องสถานที่เนี่ยก็ต้องเน้นเป็นพิเศษ มันจะต้องเป็นป่าจริงๆ เพราะนี่เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ตัวละครทั้งสองจะต้องมาเผชิญหน้ากันครับ ใช้ทักษะการเอาชีวิตรอดจากศัตรูสุดโหด แล้วก็สภาพแวดล้อมสุดทรหด อย่าเพิ่งแทงกักว่าเฮเลนาจะต้องตายแน่ๆครับ เธอเองก็เป็นคนที่โตในป่าเหมือนกัน มี skill ในระดับที่เชี่ยวชาญ ถ้าจะให้เดาเนี่ยผมคิดว่าคงเป็น feel นายพรานสองคนในถ้ำเดียวกันครับ ใครเก่งกว่าคนนั้นก็รอด ด้านพล็อตครับพ่อกับลูกสาวต้องมาสู้กันเองเอาชีวิตเพื่อลูกสาวอีกทีหนึ่งก็แปลกดียอมใจคนคิดพล็อตอยู่เหมือนกันครับ ผมว่ามันก็น่าสนุกดี บอกไว้ก่อนว่ายังไม่เคยอ่านนิยายต้นฉบับนะครับ แต่ว่ารู้สึกซื้อกับสถานการณ์นี้ครับ มันซับซ้อนตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว ความสัมพันธ์ของเฮเลนาและก็ตัวมาร์ชคิงเองก็โอเคครับสำหรับฝั่งเฮเลนาเนี่ยเธอกำเนิดมาอย่างไม่เต็มใจ การขู่เข็นความหลังอันขมขื่น แต่ว่าระหว่างที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันตามภาษาพ่อลูกเลยหรือเปล่า The Marsh King นั้นจะตามล่าคนในครอบครัวของลูกสาวได้ลงจริงไหม จุดประสงค์ของการแหกคุกกลับมาหาลูกสาวครั้งนี้คืออะไรกันแน่ เอาจริงผมรู้สึกสนใจตัวละครนี้นะครับ นอกจากว่าโหดแล้ว เขามีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องไปตามหาคำตอบกันในหนังครับ รวมไปถึงบทสรุปการห้ำหั่นระหว่างสายเลือดเดียวกันด้วย และถ้าเกิดว่าเราดูจากองค์ประกอบทั้งหมดครับ นักแสดงมากฝีมือพล็อตชวนติดตาม ดัดแปลงมาจากนิยายขึ้นหิ้ง setting ฉากสุด perfect สำหรับภาพยนตร์ระทึกขวัญ การล่าแค้นสันดานดิบ เรื่องนี้เนี่ยดูมี potential ที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็บรรจงทำโดยมือของ Neil Burger Limitless ชี้ชะตา ยาเปลี่ยนสมองคน หนังในดวงใจของใครหลายๆคนครับ พวกเราก็โตมากับเรื่องนี้แหละครับ The Illusionist หนังมายากลในตำนานอีกเรื่องก็เป็นผลงานของ Neil Burger เหมือนกัน น่าสนใจครับ มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่คือข้อมูลทั้งหมดของ The Marsh King's Daughter ครับ หนังทริลเลอร์ส่งท้ายปี 2023 เรื่องนี้ที่พวกเราเนี่ยรวบรวมมาให้ครับ อะไรมันจะดีไปกว่าการที่หัวใจของคุณนั้นเต้นรัวแล้วก็สูบฉีดในบรรยากาศลื่นเริงส่งท้ายปีแบบนี้แหละครับระทึกโหดแค่ไหน หญิงแกร่งเฮเลนาและครอบครัวของเธอจะรอดจากเงื้อมมือของไอ้อำมหิตได้ไหม การห้ำหั่นของสองพ่อลูกจะมีบทสรุปอย่างไร พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับ และพบกันกับ The Marsh King's Daughter ล่าแค้นสันดานดิบ 30 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ